อ๋อเดินเล่นสักพักหนึ่งนะครับก็ ฝนตกนิดนึงนะครับแล้วก็ ขาก็เหนื่อยนิดนึงนะฮะก็เวลาแบบนี้ก็ มีที่พัก คาเฟ่นะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือที่นี่ครับ คาเฟ่ ชื่อว่า ชิเอโตะนะครับร้านกาแฟที่ ขึ้นชื่อนะฮะก็เข้าไปดีกว่านะครับ โอ้บ้านสวยนะอันนี้คือผมได้ยินว่า บ้านเก่าของญี่ปุ่นสไตล์เรียกว่ามาชิ ยะนะครับ ประมาณ100 ปีผ่านมานะครับ สวยดี โอ้เหมือนพิพิธภัณฑ์เลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ แล้วก็มี คอนตาตามินะฮะแล้วก็มี กระต่าย น่ารักนะครับ ยังไงเดินเข้าไปนะครับขอนานนิดนึงนะครับ失礼しますนั่นแล้วนะครับมีเมนูแบบนี้นะครับ มีกาแฟนะฮะกาแฟ ที่ แล้วก็มีสวีทนะครับที่นี่ ที่นี่เรียชีสเค้กก็อร่อยนะครับที่ผมได้ยินนะครับแต่วันนี้ผม เลือกอันนี้แล้วกันมิเนโอกะโตฟูนะครับ มิเนโอกะโตฟูใช้นมของมิเนโอกะของที่นี่นะครับแล้วก็ เป็นพุดดิ้งอะเนาะ โตฟู สั่งดีกว่า อันนี้ลองดูนะครับ นอกนั้นก็มีพุดดิ้งมีไอศครีม มาแล้วครับบนกระดาษนะครับกระดาษเขียนว่า12ราศีนะครับ เนอุชิโตระอุตัตมิโตระฮิซึซาอุมาฮิซึซาโตริอินุอินะครับ ภาษาญี่ปุ่นเขียนแบบนี้ แล้วก็น่ารักมากอันนี้เรียกว่ามิเนโอกะโทฟุนะครับมิเนโอกะก็คือฟาร์ม CHIBA นะครับฟาร์มที่ มีชื่อเสียงในจังหวัด CHIBA นะครับ แล้วก็เขาทำนมของมิเนโอกะเอามาทำโทฟุนะครับ แล้วก็ข้างบนจะมีชาเขียวนิดนึงปึ๊บปึ๊บ ลองดู แล้วก็มีคาเฟ่ วันนี้ผมคาเฟ่สั่ง เอธิโอเปียครับ แอฟริกากับญี่ปุ่นรวมมิตร เอาโทฟู โอ้ยสบายนะร้านแบบนี้เนาะบรรยากาศ โอ้ อร่อย มาก อร่อยมาก รสชาติ ของนมนะครับ แน่นเลยเข้มข้นเลยครับแล้วก็หวาน พอดีพอดีเลยไม่หวานมากนะแล้วข้างบนจะมีชาเขียวนะครับมีหอม ได้มา โอ้ อันนี้อร่อยมากราคา 450 เยนนะฮะประมาณ150 160 บาทประมาณนั้นนะครับ160 บาทใช่ โอ้อันนี้อร่อยมากแนะนำผมแนะนำไม่ recommend แล้วก็กาแฟ เอธิโอเปียแหละมาจากแอฟริกานะครับ โอ้ อร่อยมาก แล้วกระจกเนี่ยครับดูเหมือน ไม่เรียบใช่ไหมฮะ อันนี้ เพราะว่า อันนี้คือใช้ตั้งแต่อยู่เมจินะครับหลายปีลงมาแล้วหลายปีหลายร้อยปีมาแล้วนะฮะกระจกเนี่ยฮะทำด้วยมือนะครับ อันเก่านะฮะอาจจะดูเบี้ยวนิดนึงแต่ว่าอันนี้สำหรับ เราคนญี่ปุ่นนะครับรู้สึกว่า สวยงามแล้วก็เวลาพังมาก็ ยังใช้ได้อยู่ ไม่ได้แตกอะไรเลยเขาก็รักษาดีมากเลยนะครับ ชมธรรมชาติก็แบบเบี้ยวนิดนึงอันนี้แหละ WABISABI เนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ สวยนะ
わびさびジャパン。